ข้าพเจ้าเด็กหญิงพัชรศร ศรีสิทธิดำรงค์ ได้รับการคัดเลือกเป็น คนดีศรีจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประเภทเยาวชน ในด้านการประพฤติคุณธรรม 5 ประการ อันประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ดังนี้ 1. ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมของทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ 2. มีจิตอาสาต่อศาสนาและสังคม เข้าร่วมกิจกรรมของสภา วัฒนธรรม ทุกครั้งที่มีโอกาส 3. กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ มีวินัยในตนเอง ในการส่งต่อความดีให้กับบุคคลอื่นและสังคม ของข้าพเจ้าคือ ได้รับคัดเลือกเป็นประธานชมรม To be Number One ของโรงเรียน มีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือ แนะนำให้เพื่อนนักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด เป็นผู้นำกิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆในโรงเรียน ในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเป็นนักร้องของโรงเรียน มีระเบียบวินัย ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนในโอกาสต่างๆ และหารายได้พิเศษ นอกเหนือจากเรียน หารายได้พิเศษเพื่อช่วยเหลือครอบครัว การได้รับคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดปราจีนบุรีในครั้งนี้ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวยิ่ง ซึ่งข้าพเจ้าจะประพฤติตนให้สมกับรางวัลที่ได้รับมาตลอดไป